ธรรมบทภาคหกเรื่องยมกปาฏิหาริย์ ตอนที่สี่ตอนสุดท้าย พระโมคคัลลานะเถระขึ้นไปทูลถามข่าวเสด็จ บริษัทมีปริมณฑลสามสิบหกโยชน์แม้นั้นแลคิดว่าแต่บัดนี้ไปในวันที่เจ็ดจักเป็นวันมหาปวารณา แล้วเข้าไปหาพระมหาโมคคัลลานะเถระกล่าวว่าท่านเจ้าข้าควรจะทราบวันเสด็จลงของพระศาสดาเพราะข้าพเจ้าทั้งหลายไม่เห็นพระศาสดาแล้วจักไม่ไป ท่านพระมหาโมคคัลลานะฟังถ้อยคำนั้นแล้วรับว่าดีละแล้วดำลงในแผ่นดินตรงนั้นเองอธิษฐานว่า บริษัทจงเห็นเราผู้ไปถึงเชิงเขาสุเนรุแล้วขึ้นไปอยู่มีรูปปรากฏดุจคล้ายกำพลเหลืองที่ร้อยไว้ในแก้วมณีเทียว ขึ้นไปแล้วโดยท่ามกลางเขาสิเนรุแม้พวกมนุษย์ก็แลเห็นท่านว่าขึ้นไปแล้วโยชน์หนึ่งขึ้นไปแล้วสองโยชน์เป็นต้น แม้พระเถระขึ้นไปถวายบังคมพระบาทยุคลพระศาสดาดุจเทินไว้ด้วยเสียงกล้าวกราบทูลอย่างนี้ว่าพระเจ้าข้าบริษัทประสงค์จะเฝ้าพระองค์ก่อนแล้วไป พระองค์จักเสด็จลงเมื่อไร พระศาสดาโมคคัลลานะก็สารีบุตรพี่ของเธออยู่ที่ไหน โมคคัลลานะพระเจ้าข้า ท่านจำพรรษาอยู่ในสังกัสสนคร พระศาสดาโมคคัลลานะในวันที่เจ็ดแต่วันนี้ไป เราจักลงไปที่ประตูเมืองสังกัดในวันมหาปวารณาผู้ใครจะพบเราก็จงไปที่นั้นเถิด ก็แลสังกัสสนครจากกรุงสาวัตถีมีประมาณสามสิบโยชน์ในทางเท่านี้กิจที่จะต้องเตรียมเสบียงย่อมไม่มีแก่ใครๆ เธอพึงบอกแก่คนเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายจงเป็นผู้รักษาอุโบสถไปดุจไปสู่วิหารใกล้เพื่อฟังธรรมเถิด พระองค์ทรงเปิดโลกพระเถระทูลว่าดีละพระเจ้าข้า แล้วได้บอกตามรับสั่ง พระศาสดาเสด็จจำพรรษาปวารณาแล้วตรัสบอกแก่ท้าวสกะว่ามหาบพิตรอาตมภาพจักไปสู่ถิ่นมนุษย์ท้าวสกะทรงนิรมิตบันไดสามชนิดคือบันไดทองคำบันไดแก้วมณีบันไดเงิน เชิงบันไดเหล่านั้นตั้งอยู่แล้วที่ประตูสังกัสสนคร หัวบันไดเหล่านั้นตั้งอยู่แล้วที่ยอดเขาสุเนรุ ในบันไดเหล่านั้น บันไดทองได้มีในข้างเบื้องขวาเพื่อพวกเทวดา บันไดเงินได้มีในข้างเบื้องซ้ายเพื่อมหาพรหมทั้งหลาย บันไดแก้วมณีได้มีในท่ามกลางเพื่อพระตถาคต พระศาสดาประทับยืนอยู่บนยอดเขาสิเนรุ ทรงทำยามกปาฏิหาริย์ในการที่เสด็จลงจากเทวโลก ทรงแลดูข้างบนแล้วสถานที่อันพระองค์แลดูแล้วทั้งหลายได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงพรหมโลก ทรงแลดูข้างล่างสถานที่อันพระองค์ทรงแลดูแล้วได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงอเวจี ทรงแลดูทิศใหญ่และทิศเฉียงทั้งหลาย จักรวาลหลายแสนได้มีเนินเป็นอันเดียวกัน เทวดาเห็นพวกมนุษย์ แม้พวกมนุษย์ก็เห็นพวกเทวดา พวกเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายต่างเห็นกันแล้วเฉพาะหน้าทีเดียวพระผู้มีพระภาคทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสีไปแล้ว มนุษย์ในบริษัทซึ่งมีปริมณฑลสามสิบหกโยชน์แม้คนหนึ่งเมื่อแลดูสิริของพระพุทธเจ้าในวันนั้นแล้วชื่อว่าไม่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้ามิได้มีเลย พวกเทวดาลงทางบันไดทอง พวกมหาพรหมลงทางบันไดเงิน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงทางบันไดแก้วมณี เทพบุตรนักฟ้อนชื่อปัญจสิกขะถือพิณสีเหลืองดุจผลมะตูมยืนอยู่ณข้างเบื้องขวาทำบูชาด้วยการฟ้อนแด่พระศาสดาลงมา มาตลิสังคหะเทพบุตรยืนอยู่ณข้างเบื้องซ้ายถือของหอมระเบียบและดอกไม้อันเป็นทิพย์นมัสการอยู่ทำบูชาแล้วลงมา ท้าวมหาพรหมกั้นฉัตร ท้าวสุยามะถือพัดวานวีชนีพระศาสดาเสด็จลงพร้อมด้วยบริวารนี้หยุดประทับอยู่ที่ประตูสังกสะนคร แม้พระสารีบุตรเถระมาถวายบังคมพระศาสดาแล้ว เพราะพระศาสดาเสด็จลงด้วยพุทธสิริเห็นปานนั้นอันท่านไม่เคยเห็นแล้วในการก่อนแต่นี้เพราะฉะนั้นจึงประกาศความยินดีของตนด้วยคาถาทั้งหลายเป็นต้นว่า พระศาสดาผู้มีถ้อยคำอันไพเราะทรงเป็นอาจารย์แห่งคณะเสด็จมาจากดุสิตอย่างนี้เรายังไม่เห็นหรือไม่ได้ยินต่อใครๆในการก่อนแต่นี้ แล้วทูลว่าพระเจ้าข้า วันนี้เทวดาและมนุษย์แม้ทั้งหมดย่อมกระยิมปรารถนาต่อพระองค์ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับท่านว่าสารีบุตรชื่อว่าพระพุทธเจ้าผู้ประกอบพร้อมด้วยคุณเห็นปานนี้ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโดยแท้ เมื่อจะทรงแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่าพระสัมพุทธเจ้าเราใดเป็นปราชญ์ขนขวายในฌานยินดีแล้วในธรรมที่เข้าไปสงบด้วยสามารถแห่งการออกแม้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ย่อมกระหยิ่มต่อพระสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นผู้มีสติ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าเยชานัปปสุตตาความว่าประกอบแล้วขนขวายแล้วในฌานสองอย่างเหล่านี้คือลักขณูปนิชฌาน อารามณูปนิชฌาน ด้วยอันนึกอันเข้าอันอธิษฐานอันออกและอันพิจารณา บัพพชาอันผู้ศึกษาไม่พึงถือว่าเนคขมมะในคำว่าเนคขมมูปะสะเมละตานี้ก็คำว่าเนคขมมะนั่นพระองค์ตรัสหมายเอาความยินดีในนิพพานอันเป็นที่เข้าไปสงบกิเลสบทว่าเทวาปิความว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมกระหยิ่มคือปรารถนาต่อพระสัมพุทธเหล่านั้น บทว่าสตีมะตังความว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนาความเป็นพระพุทธว่าน่าชมจริงหนอแม้เราพึงเป็นพระพุทธดังนี้ ชื่อว่าย่อมกระหยิ่มต่อพระสัมพุทธเหล่านั้นผู้มีพระคุณเห็นปานนี้ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยสติ ในการจบเทศนาธรรมาภิสมัยได้มีแก่สัตว์ประมาณสามสิบโกฏภิกษุห้าร้อยผู้เป็นสัทธิวิหาริกของพระเถระตั้งอยู่แล้วในพระอรหันต์ สังกัสสนครเป็นที่เสด็จลงจากดาวดึงส์ ได้ยินว่าการทำยมกปาฏิหาริย์แล้วจำพรรษาในเทวโลกแล้วเสด็จลงที่ประตูสังกัสสนครอันพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไม่ทรงละแล้วแล ก็สถานที่พระบาทเบื้องขวาประดิษฐานณที่เสด็จลงนั้นมีนามว่าอาจละเจติยสถาน พระศาสดาประทับยืนณที่นั้นตรัสถามปัญหาในวิสัยของปุถุชนเป็นต้น พวกปุถุชนแก้ปัญหาได้ในวิสัยของตนเท่านั้นไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระโสดาบันได้ พระอริยะบุคคลทั้งหลายมีพระโสดาบันเป็นต้นก็เหมือนกันไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระอริยะบุคคลทั้งหลายมีพระสกทาคามีเป็นต้น พระมหาสาวกที่เหลือไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระสารีบุตรเถระได้แม้พระสารีบุตรเถระก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระพุทธเจ้าได้เหมือนกัน พระศาสดาทรงแลดูทิศทั้งปวงตั้งแต่ป่าจินทิศสถานที่ทั้งปวงได้มีเนินเป็นอันเดียวกันทีเดียวเทวดาและมนุษย์ในแปดทิศและเทวดาเบื้องบนจรดพรหมโลกและยักษ์นาคและสุบรรณผู้อยู่ณภาคพื้นเบื้องต่ำประคองอัญชลีกราบทูลว่าพระเจ้าข้าชื่อว่าผู้วิสัชนาปัญหานี้มิได้มีในสมาคมนี้ขอพระองค์โปรดใคร่ครวญในสมาคมนี้ทีเดียว พระสารีบุตรเถระมีปัญญามาก พระศาสดาทรงดำริว่าสารีบุตรย่อมลำบากด้วยว่าเธอได้ฟังปัญหาที่เราถามแล้วในพุทธวิสัยนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์เธอมีปัญญารักษาตนอันเราถามถึงความเป็นไป ของท่านผู้มีธรรมอันนับล้อมแล้วทั้งหลายและพระเสขะทั้งหลายซึ่งมีอยู่มากในโลกนี้จงบอกความเป็นไปนั้นแก่เราดังนี้ เป็นผู้หมดความสงสัยในปัญหาว่าพระศาสดาย่อมตรัสถามถึงปฏิปทาเป็นที่มามัคคปฏิปทาของพระเสขะและอาเสขะกับเราดังนี้ก็จริง ถึงอย่างนั้นก็ยังหวังอัธยาศัยของเราอยู่ว่าเราเมื่อกล่าวปฏิปทานี้ด้วยมุกไหนๆในธรรมทั้งหลายมีขันธ์เป็นต้นจึงจักอาจถือเอาอัธยาศัยของพระศาสดาได้ สารีบุตรนั้นเมื่อเราไม่ให้ใน จักไม่อาจแก้ได้เราจักให้ในแก่เธอ เมื่อจะทรงแสดงในตรัสว่าสารีบุตรเธอจงพิจารณาเห็นความเป็นจริงนี้ได้ยินว่าพระองค์ได้ทรงดำริอย่างนี้ว่าสารีบุตรเมื่อถือเอาอัธยาศัยของเราแก้จะแก้ด้วยสามารถแห่งขันธ์ ปัญหานั้นปรากฏแก่พระเถระตั้งร้อยในพันในพร้อมกับการประทานในท่านตั้งอยู่ในในที่พระศาสดาประทานแก้ปัญหานั้นได้แล้ว ได้ยินว่าคนอื่นยกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียชื่อว่าสามารถเพื่อจะทันปัญหาของพระสารีบุตรเถระหาไม่ได้ไหนว่าเหตุนั้นแลพระเถระจึงยืนตรงพระพักตร์พระศาสดาบรรลือสีหนาทว่า พระเจ้าข้าเมื่อฝนตกแม้ตลอดกัปทั้งสิ้นข้าพระองค์ก็สามารถเพื่อจะนับแล้วยกขึ้นซึ่งคะแนนว่ายาทั้งหลายตกในมหาสมุทรเท่านี้หยาดตกบนแผ่นดินเท่านี้หยาดบนภูเขาเท่านี้หยาด แม้พระศาสดาก็ตรัสกับท่านว่าสารีบุตรเราก็ทราบความที่เธอสามารถจะนับได้ ชื่อว่าข้ออุปมาเปรียบด้วยปัญญาของท่านนั้นย่อมไม่มี เหตุนั้นแลท่านจึงกราบทูลว่าทรายในแม่น้ำคงคาพึงสิ้นไป น้ำในห้วงน้ำใหญ่พึงสิ้นไป ดินในแผ่นดินพึงสิ้นไป การแก้ปัญหาด้วยความรู้ของข้าพระองค์ย่อมไม่สิ้นไปด้วยคะแนน มีคำอธิบายไว้ดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผู้สมบูรณ์ด้วยความรู้เป็นที่พึ่งของโลกก็ทว่าเมื่อข้าพระองค์แก้ปัญหาข้อหนึ่งแล้วบุคคลพึงใส่ทรายเมล็ดหนึ่งหรือหยาดน้ำหยาดหนึ่งหรือดินล้วนก้อนหนึ่งเมื่อข้าพระองค์แก้ปัญหาร้อยหรือพันหรือแสนข้อพึงใส่คะแนนทั้งหลายมีทรายเป็นต้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งณส่วนข้างหนึ่งในแม่น้ำคงคาคะแนนทั้งหลายมีทรายเป็นต้นในแม่น้ำคงคาเป็นต้นพึงถึงความสิ้นไปเร็วกว่าการแก้ปัญหาของข้าพระองค์ย่อมไม่สิ้นไป ภิกษุแม้มีปัญญามากอย่างนี้ก็ยังไม่เห็นเงื่อนต้นหรือเงื่อนปลายแห่งปัญหาที่พระศาสดาตรัสถามแล้วในพุทธวิสัย ต่อตั้งอยู่ในในที่พระศาสดาประทานแล้วจึงแก้ปัญหาได้ ภิกษุทั้งหลายฟังดังนั้นแล้วสนทนากันว่าแม้ชนทั้งหมดอันพระศาสดาตรัสถามปัญหาใดไม่อาจแก้ได้พระสารีบุตรเถระผู้เป็นธรรมเสนาบดีผู้เดียวเท่านั้นแก้ปัญหานั้นได้ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำนั้นแล้วตรัสว่า สารีบุตรแก้ปัญหาที่มหาชนไม่สามารถจะแก้ได้ในบัดนี้เท่านั้นหาไม่ได้ แม้ในก่อนเธอก็แก้ได้แล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสชาดกนี้โดยพิสดารว่า คนที่มาประชุมกันแล้วแม้ตั้งพันเป็นกำหนดคนเหล่านั้นหาปัญญามิได้ พึงคร่ำครวญตั้งร้อยปีบุคคลผู้ใดรู้ชัดซึ่งอรรถแห่งภาษิตได้บุคคลผู้นั้นซึ่งเป็นผู้มีปัญญาคนเดียวเท่านั้นประเสริฐกว่าดังนี้แล เรื่องยมกปาฏิหาริย์จบ